ซึ่ง mission นี้ก็จะให้เปรมเป็นคนเต้นนะครับ
โอเคได้
<laughs> ระวังกางเกง
ใส่กางเกงยาว
ครับ <laughs>
เสียใจบางครั้งแค่เล่นเกมก็แค่นั้นเองฉันไม่ได้หายแค่ไม่ได้เคลียร์กระวนกระวายมีแค่เธอคนเดียว
Bam, bam, bam. I don't know what she was thinking. I know what I wanna see. Bust that pussy open, then I tell her bring it back. Bust that, bust that pussy open.
พี่บุญมีคนบอกว่ามีนาแล้ว ตอนนี้มีเปรมยัง
มีทุกวันอะ
บีบแล้วอ่ะ บีบสิวแล้ว
อยากบีบให้เขาบอกอยากบีบ จริงแบบนี่มันขอบีบตั้งแต่วันก่อนแล้ว
บีบเลยบีบบีบโชว์
มันเคี้ยวอ่ะ
มันเคี้ยวสิวหรือเปรม จริงเหรอ
ถ้าบีบเปรมอันนี้
อืม
บีบได้
อย่าบีบสิวเลย
ถ้าใครดูไลฟ์บุญบ่อยๆ ก็น่าจะ
เห็นพี่บุญใส่
ถูกต้องนี่นี่นี่ตัวนี้
ซึ่ง เป็นไรไม่รู้ ไม่ชอบติดกระดุม
ตัวเองติดมากเลยมั้งตัวเองติดมากเลย
ติด นี่ติดเกือบหมดแล้วเนี่ย
อืม
นี่ติดเกือบหมด
มันร้อนไงเออแบบเวลาเราไม่ชอบติดกระดุมเพราะมันอึดอัดเวลา
โอ เค
เธอคำมันกลั่นออกมาจากหัวใจเราจะลอยข้ามฟ้า ท่ามกลางหมู่ดาวแต่ไม่มีความเหงา
โอ้ยมันทิ่มตานะ มันโดนเด้อ มันนี่เด้อ โอ้ ปวดหัวดิ
ห่วงครับ
ห่วงอะไร
พี่บุญห่วงเรื่อง น้องเปานะหุบขาหน่อย
เห็นไหม บอกแล้ว
ต้องนั่งแบบนี้
พับเพียบไปเลย
แล้วก็ผ่านไปมันวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นนะเมื่อไรจะส่งมาหาเธอฉัน
และไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไป จักรวาลมันก็ยังไม่พอก็อยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like I never heard that before ก็อยากได้ยินมันทุกวันอยากได้ยินเพียงเธอบอกรักฉัน